การที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งกุลบุตรกุลธิดาใด จะเอาพ่อเอาแม่มานั่งไว้บ่าคนละข้าง ให้ท่านขี้ราดเยี่ยวรถตลอดการร้อยปีเปลี่ยนผ้าให้ อาบน้ำบีบนวดป้อนข้าวให้อิ่มให้หลับให้นอนอยู่ในบ่านี้ตลอดร้อยปี เป็นการตอบบุญแทนคุณของพ่อแม่อย่างยิ่งใหญ่แต่ยังไม่คุ้มค่าสะสมเลย แต่บุตรธิดาใดลูกชายลูกสาวใด สามารถ ทำให้พ่อแม่ตนเองที่ยังไม่มีศรัทธา มีศรัทธาขึ้นมา ไม่มีศีลให้พ่อแม่มีศีลขึ้นมา ไม่มีจาคะให้มีจาคะไม่มีปัญญาให้มีปัญญาขึ้นมา การกระทำเช่นนั้นเหมือนนำพ่อและแม่ขึ้นไปประดิษฐานไว้แล้วบนสวรรค์ การตอบบุญแทนคุณเช่นนั้นชื่อว่า สาสมคุ้มค่า พ่อแม่ให้กำเนิดแก่เธอทางกาย เธอสามารถทำให้พ่อแม่กำเนิดเกิดใหม่ทางจิตใจ เกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นมนุษย์ ปิดประตูอบายให้แก่ท่าน เธอมีเงินเป็นแสนโกดเอาไปให้ท่านไม่สามารถปิดประตูอบาย